รองศาสตราจารย์ดรสำราญสุขแสวง
สำราญสุขแสวงนะครับ
นะและก็ท่านรองศาสตราจารย์ดรชันชัยยมดิษฐ์
ถูกต้องนะครับอยู่ที่นั่นครับเรียกว่าฉายาขุนศึกปราสาทหินครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับอยู่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หกสิบเจ็ด เท่ากัน ชกมา แปดสิบสี่ ครั้งชนะ หกสิบ แพ้ สิบแปด เสมอถึง หก ครั้งครับ
ก็พูดง่ายๆก็ยอดเทวินก็ลูกหลานคุณสมจิตนี่แหละ
ถูกต้องครับ
อืม
เห็นเห็นมาตั้งแต่เด็กๆครับ
ครับ
ก็มีการพัฒนาการอย่างดีแล้วก็ที่สำคัญคือชกด้วยเรียนด้วยครับท่านผู้ชม
ก็น่าชื่นชมนะครับน้องๆสามารถที่จะแบ่งเวลาได้นี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับให้กับทุกคนครับเอาละครับดาวแพร่แม็คเคมีภัณฑ์ครับแพร่กับพะเยาไม่ห่างกันมากไม่ยอมไม่ง่ายแน่นอน
ครับ ครับ
ชกที่นี่ก็เสมือนชกที่แพร่
ครับซึ่งคนมาถอดมงคลเมื่อกี้นี้ก็คือคุณวิชาญครับนุชมาก มูลนิธิหลวงพ่อรวยนะครับ เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อรวยแล้วก็เป็นน้องของพี่น้อยนะช่างน้อยของเราประธานมูลนิธิหลวงพ่อรวย ที่วัดตะโกครับ ซ้ายกับขวาแล้วครับเอาแล้วครับแม่มันมันอกมั่นใจทั้งคู่
ใช่ครับปะทะเลยนะครับท้าดวลชวนปะทะเลยครับ จะเป็นเกมสั้นหรือเกมยาวนะครับแล้วก็แม่เป็นความภาคภูมิใจเป็นเกียรติยศสูงสุดของชีวิตครับสำหรับถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในรุ่นหกสิบเจ็ดกิโลกรัมครับ
ดูดีกรีดูความสำเร็จของทั้งคู่นี้ไม่ต่างกันครับคนหนึ่งเป็นแชมป์ไทยไฟท์ลีก อีกคนหนึ่งเป็นแชมป์อีซูซุคัพครับ
สร้างจังหวะกันนะครับสร้างจังหวะกัน แหม่เหงื่อเหงื่อไม่ชัวร์ไม่ออกนะครับเอาเตะซ้ายต่อยซ้ายต่อยซ้ายนะครับเอาละครับโดนลองของแล้วนะครับทางด้านของยอดเทวิน
อยู่ที่จังหวะฝีมือแล้วครับใครออกก่อนถึงก่อนออกเร็วกว่าไหม นี่ครับซ้ายกับขวา มันนี่ครับ โอ้ยเอาแล้วครับ เพลงหมัดเพลงหมัดมาแล้วครับ
แม่เข้าออกกันเร็วมากครับ เดินเข้าหาบ้างนะครับโอ้ยเตะซ้ายต่อยซ้ายครับดาวแพร่ไม่ธรรมดาครับเด็กคนนี้
บิ๊กบอสรับแล้วต่อยขวาเลยแต่ยังไม่โดนครับวางแข้งขวายังไม่ถึงครับเอาละฮะ โอ้โหนี่ฮะแลกกันแล้วครับอย่างนี้
ศอกมาคืนด้วยศอกเลยนะครับเรียกว่าใส่ทั้งไหลครับ อ่าเนี่ยครับ เวลาเตะก็หัวเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับโดนไม่โดนเหงื่อแหม่เหงื่อไม่ชัวร์ก็ไม่ออกครับเสียแรงเปล่า
อยู่ นี่แหละครับจังหวะฝีมือตรงนี้ครับใครจังหวะดึงหลบแล้วตอบโต้ได้เนี่ยสำคัญครับออกแล้วต้องมั่นใจครับออกแล้วต้องโดนฮะ
ถามว่ามีความกดดันไหมแน่นอนแหละครับมันมีความกดดันแน่นอนครับ
แต่ว่า
เอาเตะพับในครับโอ้แต่ว่าโดนขวาคืนจากยอดเทวิน
แต่วันนี้ต้องบอกว่าดาวแพร่กองเชียร์นี่มาเยอะครับทางภาคเหนือเพราะแพร่มาจากมาจากแพร่มาพะเยาก็ไม่ไกลฮะ
อืมเตะซ้ายบวกหมัดขวาคืนมาครับเตะขวาไปครับแล้วพยายามบวกหมัดซ้ายเตะซ้ายมา ใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงเหลือเกินครับอาวุธ
ต่อยคล้ายกันออกอาวุธคล้ายกันเร็วเหมือนกันจังหวะก็เหมือนกันครับ อยู่ที่ความขยันอยู่ที่ความแข็งแกร่งนะครับสามยกนี้เป็นผู้ตัดสินครับ
สำคัญจริงๆนะครับนี่คือไฟแห่งชีวิต ขยับเข้าไปครับยอดเทวินโดนกำปั้นซ้ายของดาวแพร่โชคดีนะครับโดนไม่เต็มหมัดเท่าไหร่ครับโดนบางๆ
ชกมวยมาเยอะครับผมเองก็ชกมวยมาเยอะแต่ครั้งหนึ่งเคยได้รับถ้วยพระราชทานในคิงครับโอ้ถือว่าเป็นเกียรติที่สุดของชีวิตแล้วผมแล้ว
ถูกต้องครับถือว่าเป็นความสุดยอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ใครก็อยากได้ครับและโดยเฉพาะคู่นี้ครับหมดยกครับหมดยกกรรมการกรรมการกรรมการ
นี่คือการ save นักมวยฮะ
ครับผม
สุดยอดครับอ่ะพักครู่เดียวนะเดี๋ยวมามันกันต่อครับ
พักก่อนนะ กลับมาตามต่อครับไทยไฟท์พะเยานะครับ คู่ชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรุ่นหกสิบเจ็ดกิโลกรัมครับ
อืม
ยอดเทวินจากบุรี แพร่
โอ้โหดูคนครับล้นหลามจริงๆครับขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดพะเยามากๆนะครับที่ให้การต้อนรับทีมงานไทยไฟท์เป็นอย่างดีครับตามมาต่อยกที่สองครับโอ้ยวางแข้งขวาสูงครับ เอาละครับ เดินเข้าหาแล้วครับยอดเทวินลูกนี้ โอ้น่าจะอยู่แค่นี้ไม่ได้แล้วครับ แลกเป็นแลกตายเป็นตายครับตอนนี้ซ้ายกับขวา
โอ้ เสี่ยงเป็น เสี่ยงเป็นเสี่ยงกันนะครับตอนนี้โอ้เตะขวาครับเอียงไปตอนนี้ดาวแพร่โดนบ้างนะครับหลังจากที่ยกแรกทำได้ดีครับเอาตีเข่าเอามาแลกหมัดกันครับมามามา มามาหมัดซ้ายไม่โดนครับกอดเอาไว้
อ่าโหเกรงหมัดทั้งคู่แล้วครับแต่แข้งอย่าลืมนะครับมีแข้งวางแข้งมีหมัดใส่หมัดครับดูที่จังหวะและยังไงครับ
เตะซ้ายสวยนะครับดาวแพร่ยอดเทวินขยับเข้าไปเอาเตะขวาพลาดไปแหมหมัดนี้ก็ไม่โดนเหมือนกันครับ
ยอดเทวินเปลี่ยนเกมเดินเข้าหาครับ แม่ เอาละครับในตีกันได้ไหม
ไม่ชัดเจนครับจังหวะตีเข่าวงในครับมาสร้างจังหวะวงนอกกันหมัดขวาไม่โดนแม่หมัดซ้ายนี่ก็คล่อมไปครับ
นี่แหละครับมันจังหวะอยู่ที่จังหวะแหละครับว่าใครออกก่อนแล้วโดนหรือเปล่า
เตะพลาดครับแทงเข่าขึ้นหน้าเลยครับเข่าซ้ายโต้ไปจากยอดเทวินครับ แยกออกมาครับวิตลิศแสงอรุณนะครับผู้ชี้ขาดบนเวที
ขยับเข้าหาครับยอดเทวิน ซ้ายก็เตรียมง้างซ้ายโอ้โหครับยังไม่โดนครับ
เตะวืดบ่อยๆไม่ดีครับแรงหายโดนขวาของยอดเทวินครับ
โอ้ยแข้งขวา แม่แข้งขวายอดเทวินเนี่ยครับ เตะได้สถานส่วงครับมาโอ้ยแข้งขวาอีกที
พยายามเตะซ้ายคืนครับ อยู่ที่ใครแม่นกว่ากันครับตอนนี้เอาเตะซ้ายครับดาวแพร่
ดาวแพร่นี่แข้งซ้ายเร็วอยู่แล้วล่ะครับ
โอ้ต่อยลำตัวครับยอดเทวินครับ เอาโดนซ้ายครับโดนซ้ายเตะซ้ายครับเตะขวาคืนไปครับยอดเทวินยังไม่ห่างยังไม่ไกลครับ
นี่แหละครับ ใครจะยุบใครจะย่นตรงนี้แหละครับแรกมึงทีกูตีครับ โอ้ย
เตะสูงไปหน่อยครับหลักไม่ดีครับดาวแพร่กดจำเบ้าไป
ดูระบบหายใจทั้งคู่ครับสองยกใส่กันมาเยอะครับ
เตะขวาดีครับยอดเทวิน หมัดแม่หมัดขวาไม่โดนครับ ดาวแพร่ดาวแพร่ทำอะไรได้ไหม พยายามจะตัดล่างครับไม่ได้
เริ่มจะหายใจกันแรงๆแล้วครับ สองยกจะใส่กันไม่หยุดครับ ยอดเทวินขยับเข้าหา
ใช้พลังเยอะมากนะครับคู่นี้ครับเอาเตะขวามาครับแล้วก็คืนด้วยหมัดซ้ายไม่ถึงครับดาวแพร่ครับ หมัดขวาไม่โดนครับกำปั้นขวาอีกทีหนึ่งครับฮุกซ้ายได้ครับดาวแพร่เออ
โอ้ฮุกซ้ายโอ้โหฮุกซ้ายขวาอีกที
โอ้จังหวะจังหวะสับศอกจังหวะแทงเข่า
อืมดูสิครับ
โอ้โห ใกล้เคียงฮะใกล้เคียงครับ
ออกเหมือนกันใกล้เคียงเหมือนกันมึงทีกูทีมึงทีกูทีหมดยกที่สองครับเอาละฮะยกสุดท้ายตัดสินอย่างแน่นอนครับพักครู่เดียวครับ
กลับมาดูภาพช้ากันครับคุณผู้ชมครับเป็นคู่ที่แบบ ให้สิบดาวกับอีกหนึ่งวงพระจันทร์ครับคู่นี้จังหวะเตะซ้ายของดาวแพร่ครับเนี่ยครับเตะซ้ายครับยัดเข้าไปครับยอดเทวินก็เอาคืนสิครับเนี่ยครับเตะขวาโชคดีโดนท่อนแขนแต่ว่าฮุกซ้ายนี่เต็มกกหูนะครับ
อืมครับ โอ้ฮุกซ้ายนี่ฮุกเหมือนมวยสากลครับโอ้ย
โอ้
โอ้ครับ
สุดติงกระดิ่งแมวไปเลยครับ
ต่อย ต้องยอมรับครับเก่งทั้งคู่และสนุกทั้งคู่ครับสนุกจริงๆคู่นี้นะฮะ
อืม ยกนี้สำคัญมาก
สำคัญอย่างยิ่งครับเอาละครับผมเชื่อว่าไม่น่าจะถึงดีกายกที่สี่
ครับ ครับ
จบยกนี้แน่นอนครับ
เอาให้มันรู้ดำรู้แรงกันไปเลย
ถูกต้องครับอ้าว
อ่าถ้าเกิดจะอยากจะเสมอกันนะเอาเป็นว่ายกนี้เป็นยก
ครับ
sudden death นี่ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ
ธรรมะ ครับและภรรยาครับอ้าวยกสุดท้ายครับ
เอาไปโดนหมัดนะครับยอดเทวินโดนเตะซ้ายโดนต่อยซ้ายแม่หัวทิ่มหัวตามครับโดนทุบไปอีกทีหนึ่ง
โอ้โหครับดูครับพลาดนิดเดียวครับโอ้โห
ชี้หน้าเลยครับกรรมการไม่ว่าอะไร
ต้นยกครับ ต้นน้ำ แม่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
อ่ะมันมันก็ต้องมีโมโหกันแล้วล่ะครับตอนนี้ครับโอ้ไปโดนชุดใหญ่ๆนะครับยอดเทวินครับ อ่าแล้วครับดาวแพร่ออกมาผ่อนแล้ว
เผลอ ชั่วพริบตาครับนิดเดียวเองครับโอ้โดนครับจากการ เตะหลุดครับ โดนจังหวะสองครับแม่ครับ ยอดเทวินครับเอาครับยังไม่หมดสิ้นเสียงระฆังครับลุ้นกันต่อครับ
แยกออกมาครับแยกออกมาครับเอาละครับยอดเทวินต้องเอาตามมาคืนบ้างโอ้โดนไปชุดใหญ่ๆนะครับเอาเตะซ้ายครับ
โอ้ สิบวินาทีแรกของยกแรกยกที่สามเลยนะ
ดาวแพร่ ใช่ครับเอา
ดูเอานะฮะ
เอาคืนหมัดครับแม่หมัดไม่โดนขวาไม่ได้ครับไปบวกกับศอกขวาครับเตะซ้ายไม่โดนครับโดนกับปั้นขวาของยอดยอดเทวิน หมัดซ้ายครับดาวแพร่ ใครจะหมดก่อนกัน
เอาละครับยังไงก็ต้องลุยแล้วครับยกนี้แล้วยกเดียวแล้วครับ โอ้ยโดนไปหนึ่งนับครับยกนี้เผลอท่าไหนไม่รู้ไม่นับเหรอ
ไม่นับครับไม่นับ
โอ้ไม่นับด้วยนะ
อ่าไม่นับครับไม่มีนับครับเมื่อสักครู่ อ่าเดินต่อนะครับยอดเทวินถือว่ายังถือว่ายังไม่เสียหายมาก
โอ้ครับแต่ลุกเร็วครับถือว่าลุกเร็ว จะคืนได้ไหมคืนได้ไหม
อ่ะพลิกพลิกพลิกมาตีไม่ได้นะครับแยกออกมาครับ
โอ้เชียร์กันระทึกแล้วครับตรงนี้
ขยับไปครับยอดเทวินครับแม่เป็นพลาดต้นยกนะครับเอาพยายามจะเอาคืนครับพยายามจะเอาคืนดาวแพร่ต้องโต้นะครับเอาเสียบเข่าขวามาครับยอดเทวินดาวแพร่ค้ำค้ำแล้วเสียบขวาคืน และก็กรรมการวิตลิศแสงอรุณแยกออกมา
เอาละครับช่วงท้ายปลายยกหรือเปล่าครับ โอ้ย
เริ่มเริ่มมีเริ่มมีโครงเพลง
เหมือน อ่าเหมือนจะไปแผ่วทั้งคู่ครับช่วงท้ายปลายยกครับมา
อ่า เอาละครับ ใครใครน้ำมันเต็มถังกว่ากันครับ หมัดไม่โดนครับหมัดซ้ายก็ไม่ได้เอาฮุกซ้ายเอาประคัดขวาแล้วก็แม่เอาเอาให้สุดครับไปให้มันสุดครับไอ้หนูไปให้มันสุด
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับสุดท้ายแล้วครับนึกถึงหน้าพ่อเอาไม่เอาไว้ครับ
อ่า
โอ้ยครับระทึกจริงๆคู่นี้ โอ้ยช่วงต้นยกนี่แม่ถือว่าโดนครับเอาคืนไหม
เตะขวามานะครับยอดเทวินครับ แม่ฮุกซ้ายไม่โดนครับคือยืนแทบจะไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ใช้พลังเยอะมากครับ
อืม ใช้พลังกันเยอะครับ เรียบร้อยครับ ยกที่สามยกสุดท้ายโอ้ย ลุ้นกันแล้วครับว่าอย่างไรครับโอ้ต่างคนต่างก็มั่นใจแล้วครับ
ครับแจกหัวใจให้กันแล้วนะครับ
โอ้ ยอดเทวินกับดาวแพร่ครับ ชกกันได้ถึงใจจริงๆ
เดี๋ยวดูภาพช้าครับแม่เตะพลาดนะครับนี่หัว
นี่แหละครับพลาดลูกนี้แหละครับ โอ้ยเข่าอ่อนครับสายย่อเลยทีเดียวครับ แม่ ดูสิครับ โอ้ นี่แหละเขาเรียกว่าเผลอนิดเดียวไม่ได้ครับสำหรับมวยคาดเชือก จังหวะหลุดจังหวะเซนิดเดียวนี่ซ้ำได้ครับ โอ้โหครับ
ดี
โอ้โห
อ่ะไม่รู้แล้วตอนนี้
มาลุยเลย
ฝ่ายขาวหรือฝ่ายดำเสียงมาหน่อยเด้ ประกาศผลตรงนี้ และผู้ชนะ ได้แก่
ขาวหรือดำ ขาวหรือดำ
ดาวแพร่แมคเคมีพัน
เอ
from แพร่
อ ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่พ่ายไปไม่เป็นไร
โอ้โห
นะกลับมาแก้มือกันใหม่
โอ้โหมันสะใจจริง
เพียงพังเพียงเล็กน้อยเท่านั้น